สวัสดีครับทุกท่านนะผม crazykornoni นะอยู่กับเกม Battle Car นะครับ เกมแนวต่อสู้รถ ไม่ใช่ต่อสู้รถ เอารถมาสู้กันนะครับผม อ่ะ ก็ทำนองนั้นแหละ อะไรวะเนี่ย อ่ะโอเคครับผมนี่อัปเกรดก่อนนะครับผมก็มีการอัปเกรด อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยอาวุธหน้าอาวุธหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีรถให้เราสามารถตกแต่งได้ด้วยตามความต้องการนะครับนี่ปลดล็อกยานพาหนะนู่นนั่นนี่เนี่ยจะอัปเกรดอะไรยังไงก็ได้นะครับวันนี้แล้วแต่เลย <coughs> นะฮะประมาณนี้อ่ะผมอัปเกรดก่อนนี่มันก็จะมีเวลาของมันนะครับหมดตังค์หมดแล้วอ่ะโอเคเรามาลุยสงครามกันเลยดีกว่าไปฮะนี่เจอกับผู้คนไหมวะ <laughs> นะครับก็มีสนามนิดนึงก็เลเวลก็ปลดล็อกการเล่นอื่นๆได้นะแต่ว่าผมก็เอามาลองให้ดูแค่นี้แล้วกันอ่ะเลือกรถนิดนึงครับผม
Get ready for an intense domination battle.
ไปคันนี้ดีกว่า นะก็จะมี ปุ่ม
Two teams compete to control key points on the battlefield.
บูทใช่ไหมอ่าบูทมียิงแล้วก็อันนี้ใช้ท่านะแล้วก็ reload ประมาณนี้นะครับไปฮะอ่าทักษะอาวุธประชิดเดี๋ยวเราเก็บของแล้วเฮ้ยไปไม่ได้วะมาแล้วดิมาแล้วดิยิงดิครับยิงดิครับ
Oh, that vehicle is landing critical hit.
นี่ นี่นี่เออดิฟดิฟนิดนึงหวดหวดดิครับหวดเฮ้ยโดนอะไรวะนี่มันมีโล่หรือไงอ๋อดิมาดินี่นี่นี่ชนเข้าไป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 นี่เฮ้ยไปไหนเพื่อนชนเข้าไปชนเข้าไป damage ศูนย์นะชนเข้าไปนี่ไงนี่ไงนี่ครับไม่ให้ออกครับผมไม่ให้ออกไม่ให้ออกดิไม่ให้ออกดิ <laughs> อย่างแจ๋วมาแล้วครับอืมนี่ไงเรา อะไรอะไรดูดูด้วยดูซีด้วย ทีทีมทีมทีม งับงับมันงับมันหืมแม่งมาชน แย่งคิวเลยเหรอ หวด
That vehicle's under fire, its shields failing fast.
หวดหวดไปไหน ไปไหน ไปไหนไปไหนเฮ้ยยิงไปไหนวะเนี่ย
Zone lost by the red team.
อะไรอะไร เฮ้ยไปไหนเพื่อน โหลดอยู่นะฮะ ดีโหลดอยู่ ตามหวดตามยิง ไปไหนเล่านี่หืมพุ่งมาแต่ไกล ตามตาม ไปตามนี่ เป็นไงล่ะใครว่าเบียดวะเนี่ย
Double kill.
double kill อะไรเฮ้ยอะไรเห็นปืนเลเซอร์เหรอวะ มันจะมาสู้ปืนคนได้ไง ไปไหนละ สิบวิครับผมโอ้ย หวดดีครับหวดนี่เรียบร้อย โอเค ก็ประมาณนี้ นะฮะอ่า ต้องงั้นดิวะ แหม รถ Battle Car นะครับผม โอ้ยศพี่แค่ไหนไหมใครวะเนี่ยแคนาดา นะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ซัดกันอย่างเดียวนะในโหมด Battle นะครับผม เฮ้ย อันดับมันขึ้นว่ะ นะฮะ ตามรางวัลนิดนึงโอเค จริงๆก็เลือกรถมาคันหนึ่งเลยก็ได้นะแล้วก็แบบอัพไปให้สุดๆไปเลยนะแต่ผมว่าเอ้ยกดผิดโอ้โหไม่เป็นไรครับ ไหนๆก็ไหนๆละอีกสักแมตช์แล้วกัน นะครับก็เล่นชิวๆได้นะครับผมไม่ได้
In this domination battle,
ไม่ได้อะไรมากมายเนี่ย คันนี้เรามาลองคันนี้บ้าง
two teams clash to capture and hold strategic points.
ไปคันนี้อาจจะไม่ค่อยเร็วใช่ไหมว่างกับดักเหรอคันนี้ พุ่งไปเลยออกตัวครับผมมาแล้วมานี้ใครเจอหน่อย เจอกันหน่อยดิ อ๋อนี่เป็นปืนเลเซอร์ มาดิ มาดิ มาดิ
Vehicle is landing first blood.
มาดิ นี่ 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 ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ อันนี้ก็ออกจะช้าๆนิดนึงนะ ช้าๆจะเปลี่ยนไปด้วยพลังนะฮะ พลาด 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 ไม่พลาดแล้ว อื้อหือ วืดวืด
That vehicle's under fire, its shields failing fast.
อะไร อะไร ยิงไปไหนวะ ยิงเองก็ได้ มาดิ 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 อื้อหือ มึนหัวเลย เก็บไอเทมได้ไหม ต้องได้สิครับ เป็นไอเทมวางกับดักนะครับผม นี่เราชนซะ ชนได้ไหม โอ้โห ชนดิ ชนดิ นี่ นี่ ชนดิ ชนดิ เออ ยิงเข้าไป นั่นแหละ
Establishing dominance.
มา มา ไปไหน อื้อหือ โดนว่ะ โดนเหมือนกัน นี่เรา โอ้โห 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 ทวิตเตอร์เหรอ ทวิตเตอร์เหรอ ไอ้นี่ รู้จักเหมือนกันนะเว้ย ทวิตเตอร์เนี่ยเนี่ยชนแม่งเลย ชนแม่งเลย นี่ โอ้โห เราโดนเหมือนกันว่ะ เราโดนนะครับผม ขึ้นเลย อ๋อ พังแล้วพังเลยเนี่ย โอ้ ตายละ โอ้ย มาคันนี้ตัวจี๊ดครับ เก็บไอเทมนิดนึง มาดีครับ มาดีครับ มาดีครับ
Vulnerable spot is under enemy fire.
มาดีครับ ยิง งับมัน งับมัน อื้อหือ งับมัน งับมันด้วย ยิงมันด้วย งับมัน นั่นแหละ ไปไหน งับมัน เออ งับมัน นั่นแหละ งับด้วย ยิงด้วย มาดิ นี่ งับ เจองับเขาให้ งับคุณ ฉลามมันชอบงับคุณนะฮะ งับนี่ ไม่รู้ใคร ไม่รู้ใครฆ่าเมื่อกี้ โอเค ประมาณนี้ นี่ player หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้านะฮะ อ่ะ ยังไงเราก็ติด หนึ่งใน อ่ะ ทำไมมันมีสองโค้ดสอง ติดสองทีวะ เอ็ม วี พี อะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ใครชอบนี้จัดไปได้เลยนะเกมนี้ ก็เดี๋ยวไปดูระบบอื่นๆกันบ้างล่ะ ก็ไม่น่าจะมีอะไร มากมายเท่าไหร่นะ ก็จะมีอัปเกรดนะที่ที่ให้ดูไปแล้วนะ นะฮะ อะไรเอ่ย ชื่อกูนี่จะเปลี่ยนทำขี้เกลืออะไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน มา นี่ได้ไอเทมนะ ไอเทมตกแต่งนะครับผม ไอเทมตกแต่งนะ อืมโอเค มี วี ไอ พี คืออะไรวะ อันนี้ก็จะเป็นภารกิจนะครับผม ประจำวันนู่นนั่นนี่ อะไรต่างๆมากมายนะ โอเค ด้านล่างนะครับ เป็นคลังรถ ก็คือตกแต่งนั่นแหละ ซื้อนะครับก็ได้นี่เป็นรถแบบนู่นนั่นนี่นะ ใช้ทองซื้อนะคันนี้นะ อันนี้เป็นหกหมื่น หกหมื่นเงินนะครับผม ก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่ ก็ไม่เป็นไรครับ เป็นใช้คันปกเปียกปกเปียกไปก่อนนะครับผม นี่ อันนี้นะครับตัวจี๊ดนะ อาวุธครับผม เปลี่ยนได้นะ ติดตั้งลำแสงปืนไฟนะ ปืนกลนะ หน้าไม้ก็มา นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย จรวดนะ อ่า เราใช้อันเดิมไปก่อนนะครับผม เราก็อัปเกรดไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นกระจังหน้านะครับ อาวุธข้างหน้ารถนะครับ ไว้ชนยับยับนะฮะ อันนี้ก็เป็นตกแต่งรถนะครับ พ่นสีเป็นไง สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ นี่ อย่างเฟี้ยวนะฮะ อย่างแจ๋วนะครับ อัปเกรดนะเนี่ย อย่างที่บอกครับ เรามีอะไรเราอัปเกรดไปก่อน เอาให้เก่งๆก่อนนะ เอาให้เวลตันก่อนอันนี้ก็ต้องรอนะ เพราะใช้เพชร ใช้ทองในการเร่งความเร็วนะครับ เราก็ไม่ต้องเร่งแล้ว เราก็ไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่จะไปก็ใช้ทองเลยมันเสียเวลา เอ้ย มันเสียเปลืองนะ รอไปเถอะนะครับ แล้วก็ไปเล่นสักแมตช์สองแมตช์เดี๋ยวมันก็อัปเกรดให้แล้วนะครับผม ประมาณนั้นนะ พันธมิตรก็น่าจะต้องเป็นกิลเนาะ ไม่มีอะไร อ่ะ นี่ร้านค้าครับผม เติมงเติมเงินนะ ใครจัดไปก็ ใส่เติมเงินก็จัดไปได้นะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ยชัยชนะคะแนนต่อสู้นะ อะไรก็ว่ากันไป ลังสงครามนะ ชนะแล้วก็ได้หลัก อ่า อันนี้ก็ดูโฆษณาเมื่อกี้นะผมก็ <laughs> นะ ได้รับทองรับทองไป อะไรเนี่ย โอเค มีอะไรอีกไหม ไม่น่ามีเลยมั้งอ่ะ สามขีดนี้ดิ ก็มีตั้งค่า มีโชว์รูม มีตู้จดหมายนะ เออ ดูตู้จดหมายนิดนึงแล้วกัน ก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะ แล้วก็ดูการตั้งค่าก็ประมาณนี้นะครับ มีภาษาไทย ภาษาเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ฟัดกันได้เลยนะครับผม แล้วก็กราฟิกไม่มีอะไรมากครับเกมนี้ นะฮะบัญชงบัญชีก็ไปผูกเอานะครับผม เนี่ยเชื่อมโยงกับอุปกรณ์นู่นนั่นนี่นะเชื่อมโยงกับ พวกจีมง Gmail แหละนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบแนวนี้จัดไปได้เลย นะจ๊ะกับ Battle Car นะครับแล้วก็นี้เป็นยศถาบรรดาศักดิ์นะฮะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับเกมนี้ก็ เท่านี้แล้วกันนะครับไปละ